สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ เป็นเรื่องราวจากหนังสือนิมิตพิศวง ของอาจารย์ไพศาลแสนไชย ชื่อตอนว่าการสร้างวัดพระธาตุศรีจอมทอง
นิมิตนี้เกิดขึ้นกับตัวผม นายไพศาลแสนไชย ในคืนของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วันนี้ทั้งวันผมได้อยู่ที่บ้านเพื่อคอยต้อนรับผู้คนที่มีความทุกข์ใจที่เข้ามาขอปรึกษาหารือกับตัวผมเพื่อความสบายใจของเขาเอง ความทุกข์ของเขาเหล่านั้นมีทั้งความทุกข์ทางโลกและความทุกข์ทางธรรม ความทุกข์ทางโลกที่ผู้คนได้เข้ามาปรึกษาผมในวันนี้ ได้แก่ เรื่องพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน คือตัวของเขาเองเป็นลูกอนุภรรยา ดังนั้นจึงได้ทรัพย์สินมรดกน้อยกว่าคนอื่นๆเขา ผมนายไพศาลได้ถามเขาไปว่า ที่ว่าได้น้อยกว่าคนอื่นนั้นได้เท่าไหร่หรือครับ เขาคนนั้นก็บอกว่าแค่ เจ็ดสิบแปด ล้านบาทเท่านั้น ลูกคนอื่นได้ตั้ง แปดสิบ ล้านบาท เขามีความทุกข์ใจในเรื่องนี้มาก จึงอยากจะได้ที่พึ่งทางใจ เพราะกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ผมได้ถามเขาคนนั้นไปว่า เมื่อกินไม่ได้ นอนไม่หลับ เดี๋ยวนี้คุณน้ำหนักเท่าไหร่ เก้าสิบสาม กิโลครับ คนผู้นั้นได้บอกไว้ โอ้ ผมคิดในใจว่า ขนาดกินไม่ได้นอนไม่หลับ น้ำหนักยังตั้ง เก้าสิบสาม กิโลกรัม ถ้าอยู่สบาย กินได้นอนหลับ น้ำหนักคง หนึ่งร้อย กว่ากิโลขึ้นไป เขากล่าวต่อไปอีกว่า ผมกำลังมองหาที่พึ่งทางใจ ก็พอดีได้อ่านหนังสือ นิมิตเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่คุณไพศาลได้นิมิตไว้ จึงมีความสนใจมาก แล้วจึงหาโอกาสขึ้นเครื่องบิน บินตรงมาจากกรุงเทพ มาหาคุณไพศาล เมื่อเขาพูดจบแล้ว ผมจึงตอบว่า ผมก็มีความทุกข์ใจมากเหมือนกัน อ้าว คุณไพศาลก็มีความทุกข์ใจเหมือนกันหรือ เขาผู้นั้นก็ได้ตอบ ทุกข์สิครับ ผมตอบไป กรุณาเล่าให้ผมฟังได้ไหม เขาถามผม ผมตอบว่า ได้ครับ แล้วผมจึงเล่าให้ผู้นั้นได้ฟังว่า ความทุกข์ของผมคืออยากได้เงินสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อไปซื้อซอง ซื้อสแตมป์และเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ในการจะเขียนจดหมายบอกกล่าว และจดหมายตอบสำหรับผู้ที่ผมมีนิมิตถึง เพื่อต้องการรายละเอียดต่างๆ ตลอดจนนำเงินส่วนหนึ่งไปซื้อยาให้คุณแม่ หากวันไหนคุณแม่เจ็บป่วยมากๆ ก็จะได้นำเข้าคลินิก เขาผู้นั้นได้บอกกับผมว่าเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทมันก็มากอยู่ เขาจะต้องถามภรรยาและพ่อปู่ซึ่งเป็นคนส่งประจำตระกูลเขาก่อน ถ้าท่านทั้งสองคนนี้อนุญาตให้ เขาก็จะส่งเงินมาทางธนาณัติ ถ้าทั้งสองไม่อนุญาต เขาก็คงให้ไม่ได้ เพราะเป็นเงินมากเกินกว่าที่เขาจะตัดสินใจได้ หลังจากนั้น เขาผู้นั้นก็ขอตัวไปอาบน้ำที่ห้องน้ำบ้านผม เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้ว เขาผู้นั้นได้บอกว่ามาทางเหนือทั้งที อยากกินอาหารทางเมืองเหนือ ผมจึงได้ไปซื้ออาหารพื้นเมืองมาให้ โดยใช้เงินของตัวผมเอง หมดเงินไป สองร้อยห้าสิบ บาท ไปซื้ออาหารพื้นเมืองที่ร้านดาวคะนอง ในตัวเมืองจังหวัดลำพูน อาหารวันนั้นมีน้ำพริกอ่อง แกงฮังเล ลาบคั่ว หมูปิ้ง ปรากฏว่าเขาผู้นั้นทานอย่างอร็ดอร่อยมาก คือทานจนหมดถ้วยทุกอย่าง เมื่อทานเสร็จแล้ว สักพัก เขาผู้นั้นก็บอกว่าปวดท้อง ต้องการไปถ่ายหนัก ขอตัวไปห้องน้ำ เมื่อเสร็จจากห้องน้ำแล้ว เขาผู้นั้นได้นั่งคุยกับผมอีกสักพักหนึ่ง สุดท้ายเขาบอกว่า มาบ้านคุณไพศาลครั้งนี้ไม่เสียเวลาจริงๆ คือได้ความสบายใจไปมากๆ และขอขอบคุณคุณไพศาลที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ เป็นที่พึ่งทางใจให้ แล้วเขาผู้นั้นก็ลากลับบ้านที่กรุงเทพ จากวันนั้นถึงวันนี้ เขาผู้นั้นก็ไม่ได้ติดต่อมาอีกเลย เงินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่ผมขอหวังพึ่งเขา ก็เป็นอันว่าหลุดลอยเคว้งคว้างอยู่บนอากาศไป นี่คือความทุกข์ของมนุษย์โลก เรื่องหนึ่งในหลายๆเรื่องที่ผมได้รับในวันนี้ ลืมบอกไป คนคนนี้เขามาจากกรุงเทพ ชื่อคุณกำธร ส่วนความทุกข์ทางธรรมที่คนเขามาปรึกษานั้น เป็นเรื่องของคนคนหนึ่ง อยู่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี มีความทุกข์ใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรม เขาบอกว่าได้ปฏิบัติธรรมมานานกว่า สามสิบ กว่าปีมาแล้ว เวลาภาวนาไม่เห็นจะมีเลขสองตัวสามตัวมาให้เห็นเลยสักครั้ง เสียใจท้อถอยเพราะการปฏิบัติศีลทานภาวนาที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ช่วยอะไรไม่ได้เลย ผมจึงได้ชี้แจงให้เขาไปว่าการปฏิบัติธรรมภาวนานั้น พระพุทธเจ้าเราไม่ได้สอนให้เราปฏิบัติให้เห็นเลขหวยหรือโชคลาภใดๆ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ปฏิบัติธรรมภาวนาเพื่อให้ใจสงบและเพื่อหลุดพ้นจากกิเลสต่างๆ ผมได้อธิบายให้เขาคนนั้นจนเขาเข้าใจดีแล้ว เขาจึงได้ลากลับบ้านไป อันนี้ก็เป็นเรื่องทุกข์ทางธรรมของคนที่ผมได้รับอีกเรื่องหนึ่งในจำนวนหลายๆเรื่องของวันนี้ วันนี้ทั้งวันได้รับความทุกข์ของหมู่คนที่เขานำมาให้ผมช่วยแก้ปัญหาคลายใจ ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น เมื่อหมู่คนได้ลากลับบ้านไปหมดแล้ว ผมได้นั่งปลงชีวิตของผมว่า ทำไมหนอชีวิตของเราถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมเรื่องทุกเรื่องต้องมาให้ผมได้รับรู้ รับทราบและแก้ไขปัญหา ความทุกข์ใจหรือปัญหาบางอย่างคนที่มีทุกข์ก็มาบรรยายให้ผมฟัง เช่น เรื่องสามีไปมีเมียน้อย เมื่อบรรยายความไม่ดีของสามีตัวเองแล้ว ก็ด่าสามีของตัวเองให้ผมฟัง เขาก็สบายใจ โดยที่ผมไม่ต้องพูดอะไรเลย เมื่อเขาสบายใจแล้ว เขาก็กลับบ้านไป ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอันมาก ผมก็ได้นั่งปรงคอตกคอพับอยู่ที่เก้าอี้รับแขก ใต้ถุนบ้าน เมื่อปรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็นึกสมเพชเวทนาให้กับสังขารของตนเอง ที่ต้องมาเผชิญชะตากรรมแบบนี้ หลังจากปรงชะตาชีวิตของตัวเองแล้ว ผมจึงได้ไปทำธุระส่วนตัว เช่นอาบน้ำ และเตรียมทานอาหารข้าวเย็นกับแม่ เพราะเป็นเวลาหกโมงเย็นกว่าๆ เมื่อทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้นั่งคุยกับแม่ และญาติพี่น้องที่อยู่บ้านใกล้กัน ชั่วครู่หนึ่ง ผมรู้สึกว่าง่วงนอน ซึ่งเป็นอาการปกติที่ต้องไปเข้านอนเพื่อทำหน้าที่ในโลกวิญญาณต่อไป เหลือบดูนาฬิกาเห็นเป็นเวลาเกือบสามทุ่มแล้ว ผมนั่งลงบนเตียงนอน หันไปทางหิ้งพระที่อยู่หัวเตียง เพื่อกราบและสวดมนต์ไหว้พระ อันมีบทอิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน ไหว้พระเสร็จแล้วจึงเอนตัวลงนอนหงาย ปล่อยมือเท้าเหยียดตรง ผมรำพึงพุทโธในใจ แล้วจึงหลับไปในคืนนั้น เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ เมื่อกายของผมได้หลับสนิทไป ก็ได้นิมิตเห็นท่านครูบาคันธาและพญาพิงคราชทั้งสองได้มารอรับผมเพื่อพาไปทำหน้าที่ล่ามนำข่าวสารจากโลกวิญญาณอันเป็นที่ที่คนตายไปแล้วทั้งหลายได้ไปอยู่การมาเพื่อรับตัวผมเป็นสิ่งที่สองท่านได้กระทำมาโดยตลอดนับเป็นเวลากว่าสี่สิบกว่าปีมาแล้ว ก่อนการเดินทางสำหรับคืนนี้ผมยังยืนอยู่ในห้องแต่เมื่อมองไปบนที่นอนผมก็ยังเห็นกายของผมเองนอนอยู่ในลักษณะนอนหงายปล่อยมือเท้าเหยียดตรงไว้ดังเดิมเมื่อเห็นว่าทุกอย่างพร้อมแล้วท่านอาวุโสทั้งสองก็ได้พาผมออกเดินทางไป บรรยากาศรอบข้างไร้ซึ่งแสงเดือนแสงดาวหรือสิ่งบอกทิศทางใดๆจะให้กำหนดรู้ได้ว่าผมที่กำลังเดินทางไปที่นั่นคือที่ไหนผมลอยคว้างปลิวไปตามที่ท่านครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราชขึ้นไปเรื่อยๆความรู้สึกเหมือนตัวผมในขณะนั้นเบาเหมือนอยู่ในสภาพไร้น้ำหนัก และปลิวขึ้นไปดังไร้จุดหมายปลายทางสุดแล้วแต่ท่านทั้งสองจะพาไป ผู้นำทั้งสองท่านคือท่านครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราชนำทางผมไปเรื่อยๆจนไปได้ไกลพอสมควรท่านทั้งสองก็ได้พาผมลงสู่สถานที่แห่งหนึ่งสถานที่แห่งนี้มีลักษณะปรากฏเป็นลานกว้างเหมือนสนามฟุตบอลเมื่อลงสู่ที่นั่นแล้วท่านทั้งสองก็มิได้รอช้าโดยเร่งพาผมเดินทางไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วทางที่พวกเราเดินไปนั้นเป็นถนนกว้างประมาณเจ็ดวาบรรยากาศทั่วไปชุ่มเย็นดีเหมือนฝนตกใหม่ๆทุกย่างก้าวที่เหยียบลงไปบนพื้นก็มีความนุ่มนิ่มคล้ายกับได้เหยียบอยู่บนพรมปูพื้นขณะที่เดินไปเรื่อยๆนั้นผมสังเกตเห็นว่าที่ข้างหน้าพวกผมมีบ้านเมืองอยู่เมืองหนึ่งพวกผมพากันเดินตรงไปยังที่แห่งนั้น บ้านเรือนปรากฏอยู่สองข้างทาง ลมโชยไปมาพัดเอากลิ่นหอมคล้ายกับดอกพิกุลมาด้วยผมพยายามพิจารณาไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นมีต้นพิกุลต้นใดขึ้นอยู่ในบริเวณนี้คณะของผมเดินผ่านบ้านผ่านเมืองไปหลายหลังและได้พากันมาหยุดอยู่ที่บ้านหรือศาลาหลังหนึ่งบ้านหลังนี้มีลักษณะเป็นศาลาทรงจตุรมุขขนาดใหญ่เมื่อผู้ที่นำผมมาทั้งสองท่านคือท่านครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราชพาผมมาหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านทรงจตุรมุขขนาดใหญ่ดังกล่าวนี้ก็มีชายวัยชราคนหนึ่ง อายุได้ประมาณเจ็ดสิบปีเศษ รูปร่างผอมสูง ไว้ผมแสกกลาง คุณลุงชราผู้นี้ได้เดินลงมาจากศาลาจตุรมุขหลังใหญ่นั้น แล้วได้นั่งลงคุกเข่ายกมือไหว้ ระหว่างอก พร้อมกับกล่าวนิมนต์เชิญท่านทั้งสอง คือท่านครูบาคันธา และท่านพญาพิงคราช พร้อมกับตัวผมให้ขึ้นไปบนศาลาจตุรมุขหลังนั้น ในศาลานั้นได้จัดเตรียมโต๊ะที่นั่งเรียงกันไว้สามตัว พอเป็นที่ทราบว่าเป็นที่สำหรับคณะของผม โดยท่านครูบาคันธานั่งอยู่หัวสุด ถัดมาก็เป็นท่านพญาพิงคราชและตัวผม ส่วนโต๊ะอีกตัวหนึ่งตั้งไว้อยู่ตรงกันข้าม ก็เป็นที่นั่งของชายชราผู้นั้น ผมได้สังเกตชายชราผู้นั้น เห็นเป็นผู้ที่มีผิวสีทอง คล้ายกับคนติดทองคำเปลว และมีรัศมีผิวเรืองรอง เมื่อทุกคนได้นั่งเก้าอี้พร้อมดีแล้ว ชายชราผู้นั้นได้ยกมือไหว้ ระหว่างอกอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับกล่าวขึ้นว่า ไหว้สาท่านครูบาคันธา ท่านพญาพิงคราช และไพศาล ล่ามเมืองมนุษย์ ตัวข้ามีความปิติยินดี และดีใจอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งสามได้แวะมาหาตัวข้า เพื่อให้โอกาสตัวข้าได้พูดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองมนุษย์ เมื่อหลายชั่วอายุคนที่แล้วมา ก่อนที่จะบอกไปนี้ ตัวข้าขอบอกชื่อก่อนว่า ตัวข้ามีชื่อว่านายนานสร้อย ได้ตายจากโลกมนุษย์มาแล้ว เมื่อเดือนสาม ออกแปดค่ำ ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยโรคอหิวา และที่ตัวข้ามีผิวเป็นสีทอง เพราะเป็นอานิสงส์ของข้าเองที่ได้สร้างไว้ เมื่อสมัยยังอยู่ในโลกมนุษย์ คือได้เป็นประธานในการบวช บรรพชา อุปสมบท ให้ลูกหลาน ญาติพี่น้อง ที่ต้องการบวชในครั้งนั้น เออ มีอะไรก็บอกไป เรื่องราวที่จะบอกเป็นเรื่องอะไรก็ให้บอกไปจนหมดนะ พญาพิงคราชได้เอ่ยขึ้น เรื่องราวที่จะบอกนี้คือเรื่องวัดพระธาตุศรีจอมทอง วัดพระธาตุศรีจอมทองนี้มีพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้าสถิตอยู่ เพื่อให้มนุษย์โลกและเทวดาได้กราบไหว้บูชา แต่การบอกครั้งนี้ตัวข้านายหนานสร้อย จะไม่บอกถึงความเป็นมาของพระธาตุจอมทอง เพราะโลกมนุษย์รู้จักกันดีแล้ว การบอกครั้งนี้ ตัวข้าจะบอกถึงเรื่องการสร้างวัดพระธาตุศรีจอมทอง ซึ่งเป็นการสร้างวัดพระธาตุศรีจอมทองครั้งสำคัญครั้งหนึ่ง และถือได้ว่าได้เป็นวัดโดยสมบูรณ์แบบ นั่นคือสมัยท่านสาธุเจ้าเมืองคำธรรมปัญโยมาเป็นเจ้าอาวาสได้ทำการก่อสร้างตั้งวัดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสอง ในการสร้างวัดครั้งใหญ่ เมื่อสมัยนั้นได้มีหมู่คนผู้เลื่อมใสในศาสนาพุทธมาช่วยกันสร้างวัดมากมาย และถือได้ว่าพระธาตุศรีจอมทองได้เป็นวัดขึ้นสมบูรณ์แบบ คือมีศาลากุฏิสงฆ์ ซึ่งในการก่อสร้างวัดวาในครั้งนี้ มีหมู่คนที่เป็นกำลังสำคัญในการก่อสร้างอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน หมู่คนที่เลื่อมใสในศาสนาพุทธทั้งหมดนี้ได้ช่วยกันก่อสร้างวัดด้วยความศรัทธาในพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่ง ระหว่างการก่อสร้างก็มีความสามัคคีกัน จิตใจไม่ได้ขุ่นมัวด้วยอำนาจกิเลสตัณหา งานในการก่อสร้างก็มีหลายอย่าง เช่น งานปั้นก้อนดินกี่ งานไปเอาไม้คือไปเลื่อยไม้ในป่า เพื่อเอามาทำชื่อ เสา เป ในการสร้างวิหารของวัด เมื่องานก่อสร้างสำเร็จสมดังความต้องการของทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนจึงได้พากันจัดทำบุญ เพื่อถวายถาวรวัตถุทั้งหลายเหล่านั้น ไว้เป็นสมบัติของพระศาสนาสืบไป ซึ่งภายหลังจากการได้ทำบุญถวายทานต่อหน้าพระที่มีศีลมีวินัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ต่างกรวดน้ำไม้ทานลงดิน เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลทั้งหลายไปหาเทวบุตรเทวดา บุพการีที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนั้นต่างคนต่างก็ได้อธิษฐานจิตต่อหน้าพระบรมธาตุของพระผู้มีพระภาคเจ้า บางคนก็ได้ขอให้บุญกุศลที่ได้กระทำไว้ช่วยส่งผลให้เกิดเป็นพระสงฆ์องค์เณรทุกภพทุกชาติจนถึงพระนิพพานเป็นที่สุด ส่วนบางคนก็ขอให้ได้เกิดร่วมกันอีก บางคนก็ขอให้ได้เกิดไปเป็นผู้รู้ศีลดังนี้ ด้วยบุญกุศลที่ต่างคนต่างได้ทำด้วยความสะอาด ทั้งกาย วาจา ใจ และสิ่งของจึงส่งผลให้ทุกคนได้เกิดไปตามแรงบุญแรงกรรม แรงอธิษฐานของแต่ละคน เออ นี่นะไพศาล ตัวข้าจะบอกไป ลุงหนานสร้อยได้เอ่ยขึ้น แล้วพูดว่า วัดพระธาตุศรีจอมทองนี้เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ทำการฉลองปอยหลวงเมื่อเดือนยี่ออก เจ็ดถึงสิบห้า ค่ำในงานก็มีการปฏิบัติธรรมศีลห้าศีลแปดและมีการละเล่นต่างๆเช่นมีดอกไม้ไฟทำเพื่อเป็นพุทธบูชาผู้ที่ทำดอกไม้ไฟในสมัยนั้นคือนายหนานติ๊บปัจจุบันนายหนานติ๊บเกิดมาชาตินี้คือนายลบพล และเดี๋ยวนี้เขาก็มีความรู้เรื่องเหล่านี้เป็นนิสัยอยู่ถ้าพบเขาแล้วให้ถามเขาเอาเองเขาจะบอกให้ เสร็จแล้วลุงหนานสร้อยก็ได้บอกว่าถ้าเรื่องนี้เผยแพร่ออกไปและตัวนายไพศาลได้มีโอกาสได้พบหมู่คนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างวัดพระธาตุศรีจอมทองที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์โลกในปัจจุบันก็ช่วยบอกให้เขาเหล่านั้นหมั่นปฏิบัติธรรมมีศีลห้าศีลแปดศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดตามสภาวะของใครของมันให้ค่อยเป็นค่อยไปแล้วหมู่คนเหล่านี้ก็จะได้เกิดมาในโลกมนุษย์ชาติหน้าอีกซึ่งเป็นชีวิตที่จะวิ่งเข้าหากระแสพระนิพพานให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสารโดยแต่ละคนก็จะได้มาเกิดในโลกมนุษย์ชาติหน้าซึ่งอีกสองร้อยปีข้างหน้าในโลกมนุษย์ เขาเหล่านี้จะมีชื่อดังต่อไปนี้ เออนี่นะลุงหนานสร้อยได้กล่าวขึ้นอีกว่าในอีกสองร้อยปีข้างหน้าวัดพระธาตุศรีจอมทองจะชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลสมัยเมื่อนั้นก็จะได้มีหมู่คนเหล่านี้มาช่วยก่อสร้างบูรณะให้เจริญขึ้นไปอีกและหมู่คนเหล่านี้ก็จะชักชวนคนรุ่นก่อนและคนรุ่นหลังของหมู่คนคณะนี้วัดพระธาตุศรีจอมทองมาร่วมกันก่อสร้างบูรณะกันขึ้น คนที่จะเป็นปากเป็นเสียงเป็นกำลังสำคัญในการชักชวนทำบุญก่อสร้างบูรณะวัดพระธาตุศรีจอมทองในครั้งนี้คือนายจื้ออิงแซ่หลินที่เกิดอยู่เมืองไทเปประเทศไต้หวันซึ่งในอีกสองร้อยปีข้างหน้าในโลกมนุษย์คนคนนี้จะมีชื่อว่านายวัชโรธรคณาธรรมเป็นผู้มีสมบัติทั้งภายนอกและภายในโดยจะไปเกิดอยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดหมู่ที่สอง อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งปัจจุบันในโลกมนุษย์ที่บ้านเลขที่นี้มีคนชื่อสุพจน์อาศัยอยู่นายสุพจน์ คนนี้ต่อไปจะได้ชื่อว่านายคงศักดิ์ จะได้เกิดเป็นพ่อนายวัชโรธร ถ้าพบนายสุพจน์ ขอให้บอกด้วย ชาตินี้อย่าดื้อ ให้มันรักษาศีล รู้ธรรม ปฏิบัติธรรมไปบ้าง ก็จะได้เกิดตามนี้ แต่ถ้ามาสว่างไปมืด ก็จะต้องเกิดไปเป็นอย่างอื่นที่ต่ำกว่าการเป็นมนุษย์ ลุงหนานสร้อยย้ำ เออ นี่นะ ลุงหนานสร้อยได้กล่าวย้ำขึ้นกับตัวผม นายไพศาล ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าเกิดที่ไหน ก็จะมีพระเทวทัตเกิดที่นั่น หรือนักศีลนักบุญเกิดที่ไหน ก็จะมีมารต่อต้านที่นั่น เป็นของคู่กันไปตลอดเวลา หาที่สิ้นสุดไม่ได้ ในเรื่องการก่อสร้างวัดพระธาตุศรีจอมทองในครั้งนั้น ก็เหมือนกัน เวลาหมู่คณะหรือศรัทธาดังกล่าว ได้ร่วมกาย วาจา ใจ ก่อสร้างบูรณะวัดพระธาตุศรีจอมทอง และปฏิบัติธรรม ต่อองค์พระธาตุเจ้าเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ก็ได้มีคนที่เข้ามาคอยขัดขวางในการสร้างบุญในครั้งนั้น คนหมู่นี้มีหลายคน แต่ตัวลุงหนานสร้อยจะบอกให้แค่สามคน หนึ่ง บะเปงแถ สอง บะยวง สาม บะโถหิต ทั้งสามคนนี้ได้ทำอาชีพทั่วไป ก็คือล่าสัตว์ จับสัตว์มาทรมาน ชอบยิงตาสัตว์ เช่น นก กวาง งู หมู เม่น ดังนี้เมื่อจับสัตว์มาได้แล้ว สัตว์บางตัวที่ว่านี้มันยังไม่ตาย คนทั้งสามก็เอามาปล่อยไว้ที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง โดยเอามาปล่อยเวลาหมู่คนทำงานก่อสร้าง มาบูรณะวัด หรือเวลาปฏิบัติธรรม หมู่คนทั้งหลายไม่ทันระวังตัว ก็ถูกสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นฉกกัดเอา ทำให้ได้รับความทุกข์เวทนาอย่างแสนสาหัส เมื่อคนทั้งสามได้รับรู้รับทราบว่าสัตว์เดรัจฉานที่ตัวเองปล่อยไป เช่น งูสิง งูเห่า ได้กัดผู้คนที่มาบูรณะก่อสร้างวัด หรือปฏิบัติธรรม ต่อองค์พระบรมธาตุ ก็จะพากันยิ้มย่องพออกพอใจ หัวเราะขึ้น แล้วพูดจาเย้ยต่อคนที่ถูกสัตว์เดรัจฉานกัด หรือหมู่คนที่มาบูรณะก่อสร้างวัดพระธาตุนี้ว่า นี่ พวกเธอเห็นไหม พวกเธอมัวแต่ทำบุญ มันช่วยเหลืออะไรพวกเธอได้บ้าง แม้แต่เรื่องแค่นี้ บุญยังไม่ช่วยไล่สัตว์เดรัจฉานออกไป และบุญก็ยังไม่ช่วยให้สัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นไม่ให้ฉกกัดพวกหมู่เธอได้เลย บุญไม่มี บาปไม่มี พระพุทธเจ้าไม่มี พระธรรมไม่มี เป็นเรื่องของคนโง่ ที่บอกไว้เพื่อขัดขวางการทำมาหากินของคน เพราะสัตว์เหล่านั้นเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของโลกทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฆ่ามันเพื่อความอิ่มท้องของเราทั้งหลาย เราจะได้มีกำลังกายที่แข็งแรง สามารถพ่ายแพ้ข้าศึกศัตรูได้อย่างสบายสบาย พระสงฆ์ก็เหมือนกัน เกียจค้านในการงาน ไม่รู้ว่าบวชแล้วจะได้อะไร เสียดายพระสงฆ์หมู่นี้ ถ้าไปช่วยฆ่าล่าสัตว์ ยิงตาสัตว์ จะสนุกกว่าบวชหลายเท่านะ พระสงฆ์รูปนั้น ดูสิ ถ้าลาสิกขาไป จะไปทำงานอะไรทันเขาได้ จะต้องอดตายแน่ๆ ด้วยอกุศลกรรมอันนี้ เมื่อคนทั้งสามได้เจตนาทำไว้ ทั้งกาย วาจา ใจ อันเป็นการครบถ้วนในการสร้างกรรมอันนั้น อกุศลกรรมอันนั้นจึงได้ส่งผลให้บุคคลทั้งสามคนนี้ คือ หนึ่ง บะเปงแถ สอง บะยวง สาม บะโถหิต ได้รับผลของกรรม คือวิบากเป็นอย่างไร ให้ไปดูการเวียนว่ายตายเกิดของเขาทั้งสามในชาติปัจจุบัน บุคคลทั้งสามได้เกิดมาในโลกมนุษย์ มีความเป็นไป และมีชื่อดังต่อไปนี้ หนึ่ง บาเปงแถ เกิดมาในชาติปัจจุบัน มีชื่อว่านายยุทธนา คนคนนี้ให้ไปถามที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย เมืองกรุงเทพ ว่านายคนนี้เขาอยู่ที่ไหน เขาจะบอกให้ สอง บะยวง เกิดมาในชาตินี้ ชื่อว่าเจ้าทรัพย์ อยู่ที่บ้านนางพรพิมล ซึ่งนางคนนี้บ้านอยู่ใกล้สถานทูตอเมริกา ประจำประเทศไทย กรุงเทพ สาม บะโถหิต เกิดมาในชาติปัจจุบัน มีชื่อว่าโกโก้ อยู่บ้านนายตำรวจชื่อวีรศักดิ์ ซึ่งนายตำรวจคนนี้ทำงานอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลสี่ กรุงเทพ เฮ้อ คนหนอคน ลุงหนานสร้อยได้พูดแล้วถอนหายใจ อยู่ดีๆก็ไม่ได้ ชอบสร้างบาปกรรม กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็ต้องรับไป ผมจึงตอบว่าใช่แล้วครับ ลุงหนานสร้อยจึงได้หัวเราะขึ้น ก่อนจะพูดย้ำว่า เอาละ เรื่องที่ตัวข้าอยากจะบอกเรื่องราวไป ก็มีอย่างนี้แหละ และเรื่องนี้ก็ขอให้นายไพศาล ผู้เป็นล่ามในเมืองมนุษย์ จงรับรู้รับทราบไว้ เมื่อถึงเวลาที่จะเปิดเผยให้โลกมนุษย์ได้ทราบ ก็ขอให้เปิดเผยไป ซึ่งการเปิดเผยนี้จะเปิดเผยได้ก็ต่อเมื่ออีกประมาณปีกว่าๆข้างหน้านี้ ถึงจะเปิดเผยได้ เพราะถ้าเปิดเผยก่อน คนต่างๆที่ข้าได้บอกไว้ อาจจะยังไม่ไปอยู่ตามที่อยู่ที่บอกไว้ เวลาเปิดเผยก็ขอให้เปิดเผยให้กับหมู่คนที่สนใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า คนที่ไม่สนใจ หรือคนที่กิเลสหนา ปัญญาหยาบ พร้อมกับคนที่พยาปึก ปัญญาทึบ อย่าให้เขาเหล่านั้นได้รับรู้รับทราบกับเรื่องเหล่านี้ เพราะเขาจะสร้างบาปกรรมแบบเดียวกับคนทั้งสามที่ว่าไว้นี่แหละ ขอให้ไพศาลล่ามในเมืองมนุษย์ รับคำของข้าเอาไว้ ผมก็ได้รับคำไว้ ลุงหนานสร้อย ผู้เล่าก็ได้หัวเราะแสดงความดีใจทางใบหน้าที่ผมได้ตอบรับคำของท่าน เมื่อพูดกันเสร็จแล้ว ท่านครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราชก็ได้กล่าวลาลุงหนานสร้อยที่นั่น จากนั้นท่านทั้งสองก็ได้พาผมออกเดินทาง เพื่อไปรับรู้รับทราบเรื่องราวต่างๆจากที่อื่นๆอีก เพื่อจะได้นำเรื่องเหล่านั้นมาบอกยังโลกมนุษย์ต่อไป เมื่อได้เรื่องราวมาพอสมควรแล้ว ท่านครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราชก็ได้พาผมกลับมาในลักษณะที่ลงมาเรื่อยๆ มาถึงที่ไหนก็ไม่รู้ ผมก็ได้ตื่นนอนขึ้นมา เมื่อเปิดไฟดูนาฬิกาก็เป็นเวลาตีห้าสิบนาทีของเช้ามืดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อถึงเวลาที่ได้สัญญากับลุงหนานสร้อยไว้ ผมจึงได้เขียนเชิงบันทึกให้ผู้ที่เชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าได้รับรู้รับทราบตามนั้น
มังคลังนิมิตตัง กล่าวยังนิมิตความฝันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ